น้าเน็กน้ำตาคลอมีวันนี้ได้เพราะชายคนนี้ เผยนางเอกหนึ่งเดียวที่มั่นคง น้าเน็กเกษตรสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยานะครับมาร่วมพูดคุยกับเจนนิเฟอร์คิมเผยเรื่องราวส่วนตัวที่ไม่เคยบอกใครทั้งเรื่องผู้หญิงและเรื่องของครอบครัว ว่าผมไม่มีข่าวกับผู้หญิงในวงการบันเทิงเลย เพราะเป็นคนชอบคนยากมาก ในวงการบันเทิงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น น้าเน็กนะครับกล่าวต่ออีกว่าชอบอยู่คนเดียวมาเสมอมิอาจมีใครมาเทียบเทียมได้ ก็คือป๊อกปิยธิดา เจอกันตั้งแต่เธอเข้าวงการใหม่ๆ ผมก็เป็นทีมงานเงินเดือนแค่ 6,000 กว่าบาท เธอเจิดจรัสมากตอนนั้น ชอบเขาแต่ไม่คิดอะไรเกินเลยไปกว่านั้น ชอบความรู้สึกที่เขาเป็นแบบไม่ครอบครอง ผ่านมาเท่าไหร่ความรู้สึกก็เท่าเดิม ไม่อยากบอกให้ใครรู้ เวลารักใครอยากจะถ่ายทอดความรู้สึกทุกอย่างออกมา คือไม่มีกั๊กเลย อยากเรียกความรู้สึกแบบนั้นว่ายามรักขอให้รักอย่างมีสเต็ป ยามเจ็บจะได้เจ็บอย่างมีสไตล์ เวลามีแฟนก็ใส่เต็มที่ ตัวต้องติดกันจับมือดมๆหอมๆน้าเน็กยังกล่าวต่อด้วยว่าบ้านปาละกะวงนั้นผู้ชายต้องทำกับข้าวได้ ย่าสอนตั้งแต่เด็ก ย่าใหญ่ในปัตตภี สอนผมทำกับข้าว สอนผมเย็บปัก เพราะฉะนั้นผมไม่อยากขายกับผู้หญิงเลยน้าเน็กนั้นยอมรับว่าพ่อเป็นคนเดียวที่ทั้งรักและกลัว พ่อมีอิทธิพลกับผมมาก พ่อชี้ทางสว่างกับผมได้ทุกเรื่อง มีเรื่องเศร้าก็จะร้องไห้ รู้สึกตัวช่วยในชีวิตไม่อยู่แล้ว เมื่อถามว่าตอนเด็กๆพ่อสอนเรื่องคุณค่าของเงิน ทั้งที่บ้านก็รวย น้าเน็กนั้นบอกว่าเขาไม่ได้สอนเป็นคำๆ แต่ใช้คำสั่งเลย ห้ามขัดคำสั่งเด็ดขาด ก่อนถึงอายุ 20 ชีวิตอยู่เป็นของไอ 20 แล้วจะทำอะไรก็ได้ โทษขัดคำสั่งนั้นคือถึงตาย โดนตี ถอดเข็มขัดตีหลังจะเป็นปื้นๆเลย เจนนิเฟอร์คิมนะครับถามต่อว่าทั้งที่พ่อดุ แต่เวลาเศร้าทุกข์ใจน้ำตาปริ่มคิดถึงพ่อ น้าเน็กนั้นกล่าวว่าเขาเข้มงวดเวลาลงโทษ คือความกลัวไม่ใช่โกรธแค้นนะ ยิ่งโตก็ยิ่งเข้าใจสิ่งที่เขาสั่งให้ทำมันก็มีประโยชน์มากตอนโต ผมมีหน้าที่ทำความสะอาดบ้าน เขาก็จะมีวิธีตรวจของเขา เจอฝุ่นเขาก็ตีเลย ปลูกฝังความเนียบให้เรา น้าเน็กนั้นบอกด้วยว่าผมกับพ่อไม่มีอะไรที่ติดค้างกันเลย ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่ ผมพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเป็นลูกที่ดีได้ จะคอยถามเขาตลอดว่าเป็นลูกที่ดีหรือยัง มีครั้งหนึ่งที่ผมร้องไห้หนัก ถามคำถามเดิมๆจนเขาบอกว่า จากนี้ไม่ต้องถามเขาแล้วนะ ว่าผมเป็นลูกที่ดีหรือเปล่า ให้โอกาสเขาได้ถามผมบ้าง ว่าเขาเป็นพ่อที่ดีหรือยัง กับคนที่กลัวชิบหายอ่ะ แล้วมีอิทธิพลต่อผมมากนั่นแหละ ก็คือพ่อ น้าเน็กนั้นน้ำตาคลอหนักเข้าไปอีก เล่าตอนที่พ่อไม่อยู่หลังเสร็จงานศพ สะเทือนอารมณ์ที่สุด กลับบ้านไปที่ตราด แม่ก็เปิดตู้หยิบเสื้อผ้าพ่อมาดม ผมเห็นภาพนั้นคือเป็นซีนที่เศร้ามาก ร้องไห้แบบไม่มีเสียงสั่น เวลาเชงเม้งฝรั่งผมก็ไปยืนที่หน้าหลุมศพเขา ผมภูมิใจ นี่คือผลผลิตของเขา สิ่งที่เขาทั้งตีทั้งด่าผม ผมยืนให้เขาเห็นอย่างภาคภูมิใจ การที่เขาเห็นพ่อที่ดีทำให้เห็นมุมของคนที่เป็นพ่อไม่ดี ใครมีพ่อ พ่อไม่ดีให้มองเขาเป็นตัวอย่าง โตไปอย่าไปเป็นแบบพ่อเขา คนมีเซ็กกันคิดก่อนนะว่าเหมาะจะเป็นพ่อแม่ไหม คนเราต่างจากสัตว์ทั่วไปเราคุมกำเนิดได้ พ่อที่ดีมีหลายอย่างเลยทีเดียว คือต้องมีความรับผิดชอบในฐานะที่ทำให้มนุษย์เกิดมา สร้างชีวิตคนเรามาแล้วก็ต้องรับผิดชอบน้าเน็กเปิดใจและกล่าวทิ้งท้ายครับ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของน้าเน็กเกตุเสพย์สวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาครับที่มาร่วมพูดคุยกับเจนนิเฟอร์คิมในรายการบันเทิงหนึ่งครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ